ครับผมสวัสดีครับผมสองฝั่งโขง ชาแนล นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเครื่องสีข้าวขนาดเล็กที่ใช้ภายในครัวเรือนในบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งเนาะของอ่าพี่น้องฝั่งสปปลาวนะครับเป็นเครื่องสีข้าวขนาดเล็กๆที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าปั่นนะครับอันนี้เราจะเอานำข้าวเปลือกที่มีอยู่แล้วภายในบ้านเนาะเทลงไปเทลงไปตรงจุดนี้แล้วเครื่องมันก็จะคัดแยกเป็นข้าวเปลือกอ่าเป็นข้าวสารเป็นปลายข้าวรำข้าวเนาะอ่าเราก็จะเอารำข้าวปลายข้าวตรงจุดนี้ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูที่เลี้ยงภายในอยู่ในข้างบ้านเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลยเพราะว่าเราสีข้าวสารตรงนี้เราก็ได้เอาข้าวเปลือกข้าวแกบรำอะไรพวกเนี้ยเอาไปใช้ประโยชน์อีกมากมายนะครับเป็นเครื่องที่แบบว่าผมไม่ค่อยได้เคยเห็นเลยเนาะไม่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยอาจจะมีส่วนน้อยหรืออาจจะไม่มีเลยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมไม่เคยเห็นตัวผมเองผมไม่เคยเห็นผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอเคเลยนะครับใช้เครื่องเล็กๆแบบนี้เนาะเอ่อเนี่ยใช้ใช้อยู่แต่ในบ้านไม่ต้องไปไม่ต้องเอาไปตรงไหนเลยเอาข้าวเปลือกมีก็เทใส่ลงไปแล้วก็เป็นข้าวสารใช้งานนี้เลยเนาะก็เอามาฝากเพื่อนๆให้รับชมเนาะอันนี้เป็นของอะไรที่ดีๆทางฝั่งสปปลาวนะครับผม